ไม่กล้าถามในห้องปั้นครูไทยทักหวนมาส่วนตัวได้นะคะ <laughs> ทักมาได้เลยนะคะ ช่วยดูให้ได้ โอเคค่ะ ก็ดีใจนะคะ ท่านไหนมีนักเรียนแล้วก็เอามาแชร์กันเนาะ จะได้ทำให้อ่าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณครูท่านอื่นๆด้วยนะคะอ่าสวัสดีพี่แป๊วด้วยนะคะอ่าคุณครูนุ้ยนะคะ คุณครูตุ๊กนะคะ ทุกๆท่านคุณครูจอย คุณครูจอยก็ขยันมากๆนะคะ ที่ที่อ่าเมลเบิร์นกับซิดนีย์ตอนนี้ห้าทุ่ม คุณนกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะได้พบกับคุณบอยนะคะ คุณบอยก็เป็น ไอ ที ทำงานกับ Thai Kids Academy เรามาตั้งแต่เราเริ่มทำออนไลน์เนาะคุณบอยเนาะนะคะอ่าแล้วก็อ่าช่วยดูแลเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยนะ คุณบอยแบบแบบ popular มาก คุณครูของ Thai Kids Academy ทุกคนต้องจีบคุณบอยตามติดนะ <laughs> อันนี้ทำยังไงเลยจนภรรยาเกิดความหึง <laughs> เกือบจะได้ตกงานแล้ว <laughs> เพราะว่า <laughs> คุณครูของเราแบบด้วยทำกันแรกๆใช่ไหมคะ เรายังไม่ค่อยมีความรู้กันมันเป็น new skill มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูของเราทุกคนคือแบบบางคนกลายเป็นเพื่อนสนิทกันเลยใช่ไหมคุณบอยนะ
ต้องครับ
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะ
เพื่อนเลยครับเพื่อนเลย ใช่ครับใช่ครับ
จนไม่มีเวลาคุยกับภรรยาที่บ้าน <laughs> ไม่ได้นะ
เมื่อก่อนอยู่หาดใหญ่ทำงานอยู่หาดใหญ่ครับก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเมียเลยครับ คุยกับคุณครูเนี่ยนะครับ
กับคุณครูของไทยเนี่ย
ตอนตอนนี้ต้องเอาเอารูปถ่ายนะไปไปแปะไว้ที่หน้าคอมแล้วนะฮะ เป็นเป็นเหมือนเครื่องรางครับคอมจะได้เสถียร
นะ อ่านะ ก็เป็นเรื่องแบบแบบ
เอาลืมหน้าเมีย
ขำๆกันในในโรงเรียนของเรานะบอกคุณครูอย่าไปรบกวนคุณบอยมากนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวคุณบอย
ไม่จริงไม่จริง
มีปัญหาครอบครัว
ไม่จริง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 ครับ
นะ
ได้ครับได้ได้เสมอครับ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้คุณครูของเรา professional กันหมดแล้วเนาะคุณบอยเนาะ
ใช่ครับใช่ตอนนี้ ไม่ต้องปรึกษาแล้วครับ
ไม่ต้องปรึกษาคุณบอยแล้วคุณบอยบอกเงียบเหงาเพราะฉะนั้นท่านไหน
ใช่ครับ ใช่เหงาเลยครับ
อ่าท่านไหนมีอะไรนะทักไปหาคุณบอยได้อนุญาตนะคะอ่านะคะก็อ่าคุณบอยก็จะมีอยู่ในห้องปั้นครูไทยอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอ่าก็เริ่มเลยนะคะวันนี้อ่ายังไม่ได้ทักทายท่านไหนก็อ่ามีคุณครูพลอยนะคะอ่าคุณครูพรประภา
สวัสดีค่ะครูหวน
เปิ้ล ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าคุณครูน้ำฝนนะคะ โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญคุณคุณบอยได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณหวานครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผมชื่อบอยครับชื่อบอย บ้านบ้านเดิมอยู่กรุงเทพครับแต่บ้านใหม่อยู่ตรังครับเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดครับดูเนื้อแท้ขาวจั๊วะเลยนะ พอดีจะได้กลมกลืนกับกับทางใต้ครับทางใต้เขาผิวจะเข้มเข้มนิดนึง
<laughs>
แต่มาถึงความคิดคืออ่าคนใต้ต้องผิวเข้มๆนะแต่แต่มาความจริงคือโอ้โหขาวจั๊วะ <laughs> ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องอะไรที่ประหลาดประหลาดมากแถมมามาที่มาที่ตรังนี่แปลกใจอย่างหนึ่งนามสกุลเดียวกันอีกมีนามสกุลเหมือนกันอีกตกใจไปอีกโอ้กะว่าจะมาตั้งรกรากไม่ได้เลยมามาเจอต้นตอเท่านั้น
เจอต้นต่อต้นตระกูล
เออใช่ครับมาเจอต้นตระกูลช่างนั้นโอ้สุดยอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับก็เพราะว่าอันเนี้ยเป็นที่ผมที่ผมเอามาเสนอเนี่ยคือมันเป็นการซูมใช้ซูมการใช้ซูมเบื้องต้นการสมัครการอะไรเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคือสมัครมาแล้วเพราะว่าใช้ซูมกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะสร้างห้องยังไงจะตั้งค่ายังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นิดนึงก็เอาเลยโอเคครับทุกท่านเห็นใช่ไหมครับเห็นนะครับโอเคก็ได้รับมอบหมายครับจริงๆได้รับมอบหมายจากจากครูหงวนนะครับให้มาเข้าสู่คอร์ส RUN ครูไทยครับสู่ตลาดสอนออนไลน์นะครับจริงๆเดิมทีแล้วอ่ะมีคิวตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าจะให้ให้มาให้มาช่วยสอนเรื่องเกี่ยวกับซูมอย่างเดียวแต่ไปมาเอ๊ะครูหงวนบอกว่ามีมัน RUN ครูไทยนะมันต้องมันต้อง up skill ขึ้นที่มันต้องมี skill ขึ้นมาใหม่นะครับผมก็มันมี skill skill หนึ่งก็คือการตัดต่อวิดีโอนะครับการตัดต่อวิดีโอทีเนี้ยเราก็จะมาว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะมีซูมเบื้องต้นการสมัครซูมดาวน์โหลดซูมการสร้างห้องมีฟีเจอร์ต่างๆของ Zoom ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่า Zoom เนี่ยอัปเดตบ่อยมากตอนนี้อัปเดตแทบจะทุกๆสิบห้าวันเลยนะครับแต่ฟีเจอร์หลักๆที่เราใช้อยู่ก็ยังยังคงเหมือนเดิมแต่ดีกว่านะครับแต่ดีกว่าแล้วก็อ่าแล้วก็มาดูเรื่องความเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือ MacBook หรือจะเป็น device ต่างๆเช่น iPad หรือจะเป็น แท็บโฟนอย่างเงี้ยครับ ก็ มาลองมาตั้งค่าดูก่อน เช็คอุปกรณ์ดูก่อน หน้า แต่งการแต่งหน้าการ ตั้งค่าอื่นๆที่จำเป็นที่จะต้อง มาด่วนๆนะครับ แล้วก็ อีก อีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น อรอบนี้นะครับรอบนี้ผมเสนอเป็น CapCut พี ซี นะครับ ที่ใช้งานในคอมพิวเตอร์คือเราจะใช้ วิดีโอที่เราสอนนี่แหละ หรือจะเป็นวิดีโออื่นก็ได้ ซึ่งที่เราอยากจะมาเอามาโปรโมท นะครับเอามาโปรโมท แล้วก็ ส่ง ส่งไปในโซเชียลต่างๆนะครับว่าเราจะตัดต่อวิดีโอยังไงการเคลื่อนไหวของภาพเป็นยังไงมีเสียงเข้ามายังไงอย่างเงี้ยครับก็ จะมาบอกเล่ากันในในสองสองชั่วโมงนี้ครับ แล้วก็มีสารพันไอที น้องๆคอมพิวเตอร์พี่เป็นอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วผมจะรู้ไหมอย่างเงี้ยต้องบอกมาก่อนนะครับก็จะ เล่าให้ฟังหรือ อ่ามีคำถามว่า อ่าคุณบอยขาเนี่ยคอมครูเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อ่า ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยครับก็ก็บอกได้ถามได้นะครับถามได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ คำคำถามทั่วไปนะครับวันนี้ที่เรา จะเรียนรู้กันนะครับ อ่า เราเข้ามาเนื้อหาเลยนะครับ ก็ เห็นมีคำถามคำถามหนึ่งเดี๋ยวผมนอกเรื่องไปก่อนว่า มี Zoom มี Google Meeting มี Skype แล้วก็มี อะไรอีกหลายๆอย่างที่ มันก็สอนออนไลน์ได้นะ แต่ทำไมทำไมเราถึงเลือก Zoom ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วครับต้องบอกเล่าเล่าอย่างคือ อ่ามันมี ข้อดีข้อเด่นแตกต่างกัน Zoom ก็มีข้อดีข้อเด่นของเขาเองก็คือ อ่าสามารถบันทึกได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับมันจะมีข้อแตกต่างแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่า นะครับ ตอนนี้ครับคือไม่ว่าจะเป็น อ่า Zoom Google Meeting หรือ Skype แต่ผมจะยกมาแค่สองอย่างก็คือ Zoom กับ Google Meeting นะครับ Zoom กับ Google Meeting แทบจะเหมือนกันเลยครับ ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายแตกต่างกันที่จำนวนสมมติว่าจำนวนผู้เข้าเข้าประชุมนะครับ Zoom สองร้อยคน นะครับ Zoom ได้สองร้อยคนถ้าเป็นถ้าเป็น Zoom Pro นะครับได้สองร้อยคน นะครับ การ การบันทึกการไลฟ์ต่อเนื่องได้ได้ยาว อ่าแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี้ย Zoom ก็สามารถทำได้ Google Meeting ก็สามารถทำได้ นะครับไม่ได้แตกต่างกัน ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องคือทำไมเราต้องใช้ Zoom แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ Google Meeting เดี๋ยวต่อไปอะครับ สองตัวนี้จะมารวมกัน สองตัวนี้จะมารวมกันแล้ว ในตาอ่า จากข่าวที่ผมได้ได้รับรู้มานะครับ ตัวเนี้ย จะมารวมกันแล้วเป็นอ่า เป็นเป็น Zoom เลยที่สามารถ เอา Google Meeting เข้ามาได้ได้ด้วย นะครับ คือ คือมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายเลยครับ จริงๆแล้วเครื่องมือเครื่องใช้เหมือนกันทุกอย่าง นะครับ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับความถนัดของเรา นะครับ เท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่า เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อน Google Meeting เขายังไม่มี เราจึงเอา Zoom มาใช้ก่อนเท่านั้นเองครับ แล้วก็ใช้ Zoom กันมาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องราคา ราคานะครับ ราคาของ Zoom จะถูกกว่า Google Meeting นิดหนึ่ง เท่านั้นเอง นะครับ อ่ะ ทีนี้ ตามคอนเซ็ปต์ตาม ตามโรงเรียนของเราแล้วเราใช้ Zoom ก็จะมาเสนอเรื่อง Zoom นะครับว่า Zoom มันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ คือ Zoom เนี่ยครับเป็นมันเป็นโปรแกรมที่สามารถอัดหน้าจอได้ด้วยนะ สมมติว่าเราจะ สอนแบบ บันทึกหน้าจอครับก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรแกรมฟรีอะครับ ถ้าเป็นฟรีโดยไม่ ไม่ได้เสียเงินนะครับ เป็นโปรอะก็จะใช้ได้แค่ สี่สิบ นาที นะครับ พอ สี่สิบ นาทีแล้วก็ต้องตัด แล้วก็ต่อใหม่ คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะครับ เราจะสอนเด็กประมาณหนึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมครับ แล้วก็ เพื่อความสะดวกและความเสถียร ในการในการสอนความราบรื่นในการสอนนะครับ ก็เราจะแนะนำว่าให้ซื้อเป็นโปรเถอะครับ ราคามันไม่ได้แพงมาก ลงทุนสักนิดมันก็สามารถ สามารถเปิดสอนได้ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงก็ได้ นะครับ ก็ ในแต่ละครั้งก็สามารถรองรับได้คนได้ได้มากครับ ได้มากกันเลยแหละ ก็ อ่าแล้วก็มีลูกเล่นอื่นๆอีกมากมายระหว่างตัว Zoom Basic กับ Zoom License ที่เราเสียเงินไป นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น Zoom ฟีเจอร์ของ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ว่า ว่าใช้อะไรได้บ้าง อ่าสามารถประชุมได้ สามารถ อ่า แชทได้แชทเป็นกลุ่มได้แชทเดี่ยวได้ แล้วก็ แชทเป็นส่วนตัวได้ นะครับ สามารถโทรกันได้ สามารถส่งเมลได้ตั้ง ตั้งปฏิทินได้ นะครับ โดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับข้อดีของของ Zoom คือเรา เริ่มต้นจากการใช้ฟรีได้ ดาวน์โหลดมาก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้า ถ้าเราต้องเป็นต้อง เอ่อ ใช้ในกรณีที่ เวลาที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปตัด คือ สี่สิบ นาทีปุ๊บตัด สี่นาที สี่สิบ นาทีปุ๊บตัดเนี้ย มันเกิดความไม่ไม่ราบรื่นในการสอน นะครับ อ่าแล้วก็ ข้อดีของอีกข้อนึงคือ รองรับทุกแพลตแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Mac iOS Android นะครับ Apple อะไรพวกนี้ครับ รองรับ ทุก device นะครับ ทุก device เลย สามารถ share screen ได้ แชร์หน้าจอได้ หรือจะเอา แท็บเล็ตเอา iPhone มาแชร์ร่วมกับการสอนก็ได้ นะครับ ขีดเขียนหน้าจอได้ นะครับ แล้วก็ ข้อดีก็คือในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย สามารถ แต่งหน้าได้ แต่งหน้าได้คือว่าเราตื่นเช้ามา โอ้ยอีกสองนาทีไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วจะสอนอยู่แล้วอีกสองนาที เราไม่ต้องแต่งหน้าครับ มันมีฟีเจอร์ในช่วยให้ ให้ทำให้หน้าเราเนียบเรียบเนียนใสได้ มี มีทาคิ้วให้ มี อายไลเนอร์ให้ มีปากให้ มีลิปสติกให้ นะครับ ก็ไม่ต้องหน้าสด คือเราไปหน้าสดก็ได้ แต่ว่า แอป Zoom เนี่ยช่วยให้เราสวยขึ้นได้นะครับ อ่าแล้วก็บันทึก บันทึกคลิปได้ บันทึกเป็นวิดีโอได้เพื่อเราจะเอาคลิปตัวนี้ฮะ มาเป็น มาเป็นใช้ในการโปรโมท มาตัดต่ออีกทีนึง ใช้ในการโปรโมท ครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องการตัดต่อก็เดี๋ยวจะ บอกเล่าอีกทีนึง นะครับ ข้อดีทำ background ได้เนี่ยครับ ก็ปิดเป็น back เปลี่ยนเป็น background เนี่ยเช่น มีท็อปไทยอย่างเงี้ยครับ ทำเบอร์ได้ทำอะไรได้แต่จะกินให้เหมาะสม นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน หรือ ไปทำงานที่ต่างประเทศ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถ ใช้งานได้ใช้งานซูมได้นะครับ ข้อเสียก็ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียถูกต้องไหมครับ ข้อเสียก็คือมันต้องใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ ล็อกอินไม่ได้นะครับ ถ้า แล้วก็ข้อเสียอย่างคือถ้าเป็นการ สอนหรือการประชุม ในเครื่อง พี ซี อะครับ เราต้องมีกล้อง กล้องเว็บแคมด้วย มีลำโพงมีหูฟังให้พร้อม นะครับ ถ้าแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็ สามารถ ใช้งานได้เลย ถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็โหลดแอปมาอะไรมาก็สามารถใช้งานได้ นะครับ แล้วก็ ประชุมได้แค่ร้อยคน แต่เราเราคงคิดว่าร้อยคนนี้ก็มากแล้วนะครับ แล้วก็ได้ครั้งครั้งละสี่สิบนาที นะครับสี่สิบ อ่าแล้วก็มี ย้อนกลับไป Google Meet Google Meeting อ่าได้ครั้งละ หกสิบนาที นะครับ ถ้าเป็น Google Meeting นะครับ ได้ครั้งละหกสิบนาที แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือต้องติดตั้งโปรแกรมในเครื่องคอม ไม่งั้นสามารถประชุมไม่ได้ ไม่สามารถประชุมได้ นะครับ แล้วก็ มี มีแชท ด้วยนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นหน้าหน้าตาของ ของเจ้าตัว Zoom นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom บน พี ซี หรือแล็ปท็อปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือเราเข้าเว็บไซต์ zoom dot us นะครับ แล้วก็ จะดาวน์โหลด แล้วก็จริงๆแล้วเราจะดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปใน Google ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด Zoom ก็จะ เด้งขึ้นมาให้ นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์คำว่า zoom dot us slash download เข้าไปนะครับ ก็จะดาวน์โหลดได้เนี่ยครับ แล้วก็เลือก ว่า เราจะดาวน์โหลดแบบไหน คือ ดาวน์โหลดเป็นแบบ หกสิบสี่ บิต สามสิบสอง บิต แต่ตอนนี้น่าจะเป็น หกสิบสี่ บิตกันหมดแล้ว นะครับ แล้วก็จะเป็นดาวน์โหลดแบบ อ่า iOS นะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ เนี่ยครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็ติดตั้ง นะครับ ติดตั้งจน จนเสร็จ นะครับ แล้วก็ อ่า ถ้าเราจะสามารถเราจะจอย เราไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้ครับ แต่ถ้าบางบางเครื่องนะครับ บางบางเครื่อง อ่า ถ้า เราจอยโดยไม่ไม่ลงทะเบียนเนี่ย ก็เขาจะเด้งมาให้ ระบบจะเด้งมา ให้เรา ต้องลงทะเบียนด้วย นะครับ อันนี้เราก็ จอยไปนะครับ แล้วก็ ใส่ Meeting ไอ ดี อันนี้ผมผมคิดว่าคุณครูทุกท่านน่าจะ น่าจะได้กันหมดแล้ว นะครับ แต่ถ้า ตอนนี้คือถ้าถ้าใคร สงสัยก็สามารถ สามารถ ถามได้เลยนะครับ โอเค ผมไปต่อนะครับ
เอ่อเดี๋ยวนะคะคุณบอยมีคำถามเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อ่าจะได้ไม่ไม่ลืมเนาะนะคะ
ถ้าสมมติว่าจะเอาครับ ครับ
น่าจะมีคำถามของคุณคุณนกใช่ไหมคะ คุณคุณนกบอกว่าเตรียมคำถามไว้แล้วนะคะสำหรับปัญหาไอทีคุณคุณนกจะถามเลยไหมคะ อ่าเปิดเปิดไมค์ก่อนนะคะ จะได้จะได้ตอบได้ครบทุกท่านค่ะเชิญค่ะ
ครับ
วันวันนี้เพิ่งเจอครั้งแรกคือคือเปิดขึ้นมาแล้ว Zoom บอกว่าไม่สามารถ connect เอ่อ connect ไมค์ได้ ประมาณนี้
อ่า
มันติด
อันนี้ใช้ ใช้เป็นอุปกรณ์อะไรครับ
ใช้เป็น Microsoft ใช้ H เครื่องแล็ปท็อปของ เอช พี ค่ะ
อ๋อไม่คอนเน็ก
ใช่ แล้วก็ก็เลยต้อง
คือครับ
พยายามพยายามไปปิดปิดแล้วปิดตรงไมค์ปิดเปิดใหม่มันก็มันก็มันมัน มันก็ไม่ response ตรงนั้นก็เลยต้องปิดเครื่องไปเลย แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมา
อ๋อแล้วตอนนี้ตอนนี้คุณครูนกใช้ ใช้อะไรในการเข้ามาซูมครับเป็นมือถือแล้วครับ
อันนี้ก็ใช้ใช้ได้แล้วค่ะแก้ปัญหาได้ไปแล้ว
อ๋อ น่าน่าจะ
ว่า ว่าใช่
น่าจะที่โปรแกรม
เดี๋ยวครูครู คงพาไปเอาแล้วก็ระหว่างสอนมันจะมีแบบพอเราเปิดทั้ง ไฟล์ที่เป็น PowerPoint ด้วย พี ดี เอฟ ก็มีนิทานมีอะไรแล้วก็ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราใช้สอนมันก็เป็นไฟล์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนเครื่องมันช้าค่ะมันก็เวลาเราใช้ สอน ที่เป็น PowerPoint แล้วมันก็สะดุดมันไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้น่าจะไปที่เครื่องอะครับ
ใช่วิธีจะทำให้เครื่องมันเบา
ครับ
เคลียร์เครื่องแล้วแล้วค่อยค่อย
อ่าต้องต้องเอาเครื่องมาต้องเอาเครื่องมาเช็คก่อนครับว่าว่าเครื่องสเปคเป็นยังไงรุ่นไหนอะครับ คอมคอมกี่ปีแล้วอะครับครับ
โอ้ย ประมาณสิบ แปดปีได้แล้วค่ะประมาณ
โอ้นานนานแล้วครับน่าจะ น่าจะไม่ค่อยรองรับแล้วแล้วครับ แล้วคุณ
<laughs> มันก็เลยก็จะสะดุดสะดุด
ครับมันน่าน่าจะเป็นเพราะว่าบางทีอินเทอร์เน็ตที่
แล้วเปิดหลายๆอันเลย
คอมกับคอมรุ่นคอมรุ่นเก่าอะครับ ก็อาจจะช้าด้วยครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องเรื่องฮาร์ดแวร์นี่ค่อนข้างจะลำบากในการแก้ไขเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
คอมน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วอะครับเก่ามากแล้ว
อืม
ครับ
เป็นคอเป็นคอไอห้า Intel
อ่าครับ เพราะว่าแปดปีแล้วก็น่าจะน่าจะนานพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เคยเจอ
ครับ
วิธีคือ
ปัญหาแบบนี้แล้วก็จะแก้โดยคุณบอยจะบอกว่าให้ปิดหน้าจออันไหนที่เราไม่ได้ใช้งานไว้แล้วก็ restart เครื่องนะคะคุณคุณนกเมื่อก่อนเหมือนก็เป็นบ่อยตอนที่ใช้คอมแบบเก่า สอนสอนอยู่แล้วแบบดับปุ๊บไปเลยค่ะ